อันนี้บ้านหนองบัวอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับ แล้วก็สถานที่เราจะมาก็คือ วัดหนองบัวครับผม วัดหนองบัว ว่ากันว่าวัดนี้สร้างมา เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่นะครับ หรือราวๆก็สมัยรัชกาลที่สี่นะครับผม โอ้สอง สองสี่ศูนย์สี่ปีนี้ปีสองห้าหกหกนะครับ โอ้ เกือบสองร้อยปีครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในครับผม มี วิหารด้านในนะครับวิหารก็จะมีคล้ายๆเป็น ภาพวาดนะครับ จิตรกรรมฝาผนัง ก็คงจะ มีมาพร้อมๆกับสร้างวัดนั่นนะครับ เกือบสองร้อยปีนะครับผมเป็น วิหารเก่าแก่นะครับ ลืมบอกไปว่าหมู่บ้าน หนองบัวนี่เป็นหมู่บ้านไทยลือนะครับ บ้านไทยลือแล้วก็ หมู่บ้านนี้เขามีชื่อเสียงทางด้านของ ผ้าทอ ลาย ลายน้ำไหลหรือเปล่าเนี่ยผมผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับไม่แน่ใจ แล้วก็เป็น แหล่งของผ้าทอ ใหญ่ที่สุดของเมืองน่านด้วยนะครับที่เราเข้าไปใน วิหารหลังนี้นะครับผม นี่นะครับ เนี่ยดูสิครับ สมกับที่ ว่าสร้างมาประมาณเกือบสองร้อยปีนะครับนี่นะฮะมีมีเหรียญด้วยนะฮะ นี่เป็นสิงห์นะครับ เป็นวิหารที่ทรงเก่าแก่มากครับทรงไทยลื้อนะครับ ให้ดูอีกที หลังนั้นด้วยครับ หลังนั้นปิดไว้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป สักการะนะครับพระประธานด้านในนะครับผม ดูสิครับนี่ ก็เป็นไม้นะ เสาเป็นไม้เลยครับ นี่ครับ ดูด้านบน เก่าแก่มากครับ เข้าไปดูครับ โอ้นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นภาพวาดนี่ฮะภาพวาดเขาบอกว่าเป็น เป็นช่างวาดนะครับ ใน โน่นแหละครับ นี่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 วาดไว้นะครับผม ชื่อช่างอะไรผมผมอ่านอยู่แต่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ เนี่ย เป็นภาพวาดที่เก่าแก่มาก ก็เลือนหายเป็นเลือนๆนะครับตามกาลเวลานะครับ เนี่ย มีตุง ผมชอบภาพวาดนี้อย่างเลยอ่ะมันดูดูขลังดีดูโบราณมาก นี่ครับ ด้านล่างเราก็คือเป็นพระประธานครับผม ดูดูนี้สิครับ โอ้ ถึงข้างบนเลย เก่าแก่มาก ดูนี่ฮะดูฐานที่ครับ นี่ก็คือพระประธานด้านในของวิหารนะครับผมด้านหลังมีเป็นภาพวาด จิตรกรรมเหมือนกันนะครับเป็นรูปเทวดาเป็นรูปพระพุทธรูปนะครับผม ดู ไม้นะครับมีเป็นภาพเขียนด้วยนะครับ เขามีให้ กรุณาแสดงความคิดเห็นและเซ็นสมุดเยี่ยม โอ้คนก็มาเยอะเหมือนกันนะสวัสดี ดูสิครับ มาเยอะเหมือนกันนะครับผม วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับเพื่อนๆ ยี่สิบเอ็ด เดือน เจ็ด หก หกนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆต้องการมาวัดนี้ก็อยู่ที่อำเภอท่าวังผาตำบลปากคานะครับ ออกมาจากตัวอำเภอประมาณสักสิบกิโลครับผม แนะนำมาเลยนะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่ของพี่น้องไทยลื้อนะครับผม กนกวัน โอเคนะครับ ผมว่าภายในบริเวณวัด ก็น่าจะมีอะไรที่เก่าแก่ที่น่าสนใจนะครับ แต่วันนี้เราไม่มีเวลานะครับผม เพราะว่าจะต้องเดินทางไปถึงโน่นนะครับอำเภอบ่อเกลือนะครับ วัดก็เงียบสงบดีครับผม โอเคนะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อไปครับ